อยู่ที่งาน Skullpanda นะคะที่ emsphere ทุกคน ใหญ่มาก ตัวใหญ่มากไม่ได้ตัวนี้มาตัวนี้ก็มีแล้วนะคะ นี่เราก็มีแล้วนะคะ น่ารักมากโอ้ my god สวยมากตัวใหญ่มาก โอ้ โหน่ารักอ่ะ
เออสวยจริง
ตัวใหญ่จริง
ถ่ายรูปไป
โหยสวยมาก สวยจริง น้องสวยมากอ่ะ ดูค่ะข้างใน หวยนี่รุ่นแบบ รุ่นเดอะเลยนะเว้ย รุ่นเดอะเลยโอ้ยอันนี้สวยมาก สวยจริง โอ้ยสวยมากลูกแก้ว โอ้ดูตาตรงนั้นโอ้ยอันนี้สวยเป็นแบบคริสต์มาส snow สุดๆไปเลยจ้าตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ก็น่ารักนะ อันนี้คืออะไรอันนี้
ในพรมยังสวยอ่ะ
ไอตัวนี้สวยมาก snowball เนี่ย สวยจริง อุ้ยนี่ตัวใหญ่ โดยน่ารัก ถ่าย น่ารักมาก
สวยอ่ะน้องสวยอ่ะ
สวยมากโอ้ยอยากได้
ถ่ายได้ดีวะวันนี้
อ่ะ น่ารักมาก
แฮปปี้
อันนี้น่ารักว่ะ กระป๋องนี่คืออะไรกระป๋องเฉยๆเลย ก็ของใช่ไหมเอามีให้จุ่มด้วยอ่ะ เนี่ยมีให้จุ่มด้วย อันนี้อุ้ยอันนี้เคสอันนี้น่ารักว้ายเชี่ย
ก็ทำไมมึงไม่ต่างระดับหมดเลย
อุ้ย อุ้ยต้องโดนแล้วไหม
มันต้องโดนหรอว่าของมันเยอะ
มียกบล็อกไปแล้ว
9ดีไซน์
ฉันยกบล็อกไปแล้วมันเบาจัง
บล็อก
นี่ มีให้จุ่มแล้วก็ยกบล็อกด้วยจ้า มันเบาหมดเลยล่ะ เฮ้ยเคสน่ารักอ่ะ เคสสวยมาก มันใส่ได้ใช่ไหม AirPods น่ารักอะทำอะไรแต่มันหนักทำไม
ก็แบบว่าทับได้ตั้ง
โอ้อันนี้น้องก็อย่างเท่อย่างเฟี้ยวนี่คอไหนวะเนี่ย น่ารักมากเอามา
นี่มันเขียนอธิบายอยู่ปะ
อุ้ยกระเป๋าอันนี้เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมากแม่ สวยอะ อันนี้ก็น่ารักนะที่ห้อยกระเป๋า คืออันนี้ปะ มันมีพวกเครื่องประดับด้วยนะ ก็มีกล่องจุ่มเพียบเลย แล้วก็มีคอของน้อง นี่ฉันไม่อยากจะคุยคอนี้ฉันจุ่มกล่องนึงฉันได้ secret เลย
โอ๊ยอันนี้เหรอเซตนี้เหรอ
เซตนี้แต่ตัว secret ไม่มีในนี้นะ
อ๋อเพราะยังไม่โชว์ใช่ไหม
ใช่ยังไม่โชว์อันนี้มีตัวนี้แล้ว
น่ารักอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เหมือนเป็นเข็มกลัดปะ
โอ้สวยอ่ะ
เข็มกลัดน่ารัก
น้องเขาชื่อเหมือนกันหมดไหมน้อง
พวกที่เป็นเครื่องประดับก็สวยอ่ะ ว้าว โหอลังมาก ด้วย โหตัวใหญ่สวยจังเว้ย ไม่สวยจังวะ โหงานแบบ จุ่มเดียว แต่แบบเงาวิ้งมาก
เป็นเสื้อกันฝนเนาะ
เงาวิ้งมาก มีตัวนั้นชิบะ นี่คือคออันนี้อีกคอหนึ่งก็คอเมื่อกี้ไง
โอ้อันนี้แบบ กลับหัวด้วยนี่เนี่ย
เขาแต่งสวยนี่อันนี้เป็นอลิส โหมีให้จุ่มหมดเลยเหรอ
เป็นหอม
เออเทียนก็น่ารักนะ เทียนน่ารักมากเลยอ่ะ
น้องได้ไง
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะได้จุ่มไหนไม่รู้ดมได้ไหมอ่ะ
เขาบอกไม่ให้ทัชอะ ไปดม
นี่แชลเอามือปัดดิ โอ้ยน่ารักไอกระป๋องนี่มันคืออะไรวะ อุ้ยนี่มีสโนว์ด้วยนะสโนว์ก็ยังมีให้ซื้ออยู่นะคะ แต่ทำไมไม่มีคอนี
สามารถ
่ ใช่แล้วอ้าวแล้วน้องกระดิ่งผมไปไหน สวยมากตัวนี้สวยมาก
อ้าว
มาจากคอนี้แหละ
อ๋อนู่นนู่นนู่น
น่ารักมาก
แม่น้องหน้าไม่สดใสแล้วเนี่ย
น่ารักมาก น้องน่ารักมาก โอ้ยน้องแก้วน้องน่ารักมากเลยอะ โอ้ my god
ก็คือมีทุกคอของ Skullpanda นะคะ มีให้จุ่มหลายคอเลย ใครที่เป็นสาวกของ Skullpanda นะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ มี art toy แบบตัวเด่นตัวดังตัวที่ไม่เคยเห็นเนี่ยให้ดูมาโชว์เยอะมากจริงทุกคน วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า